สวัสดีค่ะ ชื่อสุจิตราโพสีอายุ สามสิบเจ็ด ปี เพิ่งมีลูกคนแรก ตอนนี้ก็เป็นแม่บ้านเต็มตัวเลยค่ะ เอ่อ ก่อนหน้านี้ก็เป็นโรคข้ออักเสบประมาณ ห้าหก ปีแล้วนะคะ จะปวดบริเวณเข่าทั้งสองข้างตรงนี้นะคะ จะรู้สึกปวดตลอดเวลาเลย บางครั้งที่รู้สึกปวดเข่าเนี่ย ไม่ว่าจะงอเข่าหรือว่ายืดเข่าอะค่ะ ก็จะรู้สึกลำบากไปหมดเลยนะคะ โดยเฉพาะเวลาที่มีอากาศเปลี่ยนแปลงเนี่ย อาการปวดเนี่ยมันจะรุนแรงขึ้นนะคะ มันจะมีปวดแดงบริเวณเข่าตรงนี้นะคะ แล้วก็รู้สึกร้อนมากเลยนะคะ พอไปหาหมอเนี่ย หมอก็บอกว่ามีน้ำในเข่ามากเกินไปค่ะ จนต้องดูดออกนะคะ อาการถึงจะดีขึ้นนะคะ สามีเนี่ยเคยพาไปหาหมอ แล้วก็กินยามาหลายตัวนะคะ แต่ว่าอย่างที่ทุกคนรู้กันว่าการทานยาเยอะมากเกินไปเนี่ย มันจะมีผลกับกับกระเพาะอะค่ะ ก็เลยคิดว่านอกจากจะเป็นโรคเข่าอักเสบแล้วเนี่ย มันจะมีโรคกระเพาะเพิ่มมาอีกหรือเปล่านะคะ แล้วแล้วก็มีอยู่วันหนึ่งนะคะ ในระหว่างที่กำลังเล่นอยู่กับลูกอะค่ะ ก็เห็น pop-up โฆษณาของเม็ดฟู่ Boca ขึ้นมานะคะ แล้วก็จำได้ว่าเพื่อนเนี่ยเคยใช้ผลิตภัณฑ์ตัวนี้แล้วก็ได้ผลดีนะคะ แล้วก็เลยให้สามีเนี่ย ไป ซื้อยามานะคะ ประมาณสามหลอดนะคะ ก็จะได้แถม Boca โกอีกหนึ่งกล่องนะคะ หลังจากที่ทาน Boca ไปแล้วเนี่ยก็ไม่ได้คาดหวังว่าผลิตภัณฑ์ตัวนี้จะดีนะจะดีขนาดนี้นะคะ อาการปวดตอนนี้ก็คือลดลงนะคะ ดีขึ้นมากเลย ไม่ได้รู้สึกเจ็บปวดเหมือนเมื่อก่อนแล้วนะคะ แล้วก็ตรงแขนขาเนี่ยก็รู้สึกแบบเคลื่อนไหวได้ดีนะคะ ข้อต่อตรงนี้ก็แบบยืดงอได้สบายนะคะ ตรงเนี่ยนิ้วมือนิ้วเท้าอันนี้ก็แบบไม่ไม่มีอาการชาแล้วนะคะ ตอนนี้ก็สามารถทำงานบ้านได้แบบได้อย่างดีเลยอะค่ะ ไม่ได้มีปัญหาอะไรเลยนะคะ แล้วก็เลี้ยงลูกนี่ก็แบบสบายๆเลยอะค่ะ หลังจากที่ทานเม็ดฟู่ได้สิบกว่าวันนะคะ ตอนนี้ก็ไม่มีอาการปวดแล้วนะคะ แบบเข่าทั้งสองข้างอันนี้ก็แบบยืดได้สบายๆ ไม่มีรอยแดงบวมเลยนะคะ สามารถสามารถแบบ ขึ้นขึ้นลุกขึ้นยืนนั่งลงอย่างเงี้ยได้อย่างรวดเร็วเลย เหมือนกับว่าไม่เคยเจ็บปวดมาก่อนเลยนะคะ เวลาจะเดินไปไหนมาไหนอย่างเงี้ยก็เดินได้แบบคล่องแคล่วรวดเร็วนะคะ ขึ้นลงบันไดเนี่ยไม่มีปัญหาเลย เพราะอาการเจ็บตรงเนี้ยมันมันมันน้อยลงนะคะ อาการที่เกิดจากน้ำน้ำในน้ำมากเกินไปค่ะ น้ำในข้ออันเนี้ยก็หายไปด้วยนะคะ สามีเนี่ยยังรู้สึกแบบประหลาดใจเลยว่าเฮ้ยทำไม ทำไมอาการเธอแบบดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัดเลยอย่างเงี้ยนะคะ ก็แบบรู้สึกมีความสุขมากๆเลยนะคะ เมื่อก่อนเนี่ยถ้าเกิดอากาศเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงเนี่ย มันจะรู้สึกปวดตรงนี้ค่ะ ตรงเข่าเนี่ยจะรู้สึกปวดมากๆเลย ตอนนี้ก็แบบไม่รู้สึกเจ็บปวดเลย มีอาการอาการปวดเนี่ยถึงมีนะคะ ก็คือก็ไม่ได้รุนแรงเหมือนเมื่อก่อนนะคะ ปกติเนี่ยจะมียาแก้ปวดเนี่ย ติดไว้ที่บ้านประจำเลยนะคะ แต่ว่าตอนนี้ก็คือก็ไม่ต้องใช้แล้วนะคะ พอตื่นนอนตอนเช้าเนี่ยก็ยืดงอได้ปกติเลย สามารถลงไปทำความสะอาดข้างล่างได้เลยนะคะ ไม่ต้องให้สามีนวดให้อีกแล้วนะคะ ตอนนี้ก็คือก็ไม่ได้รู้สึกแสบร้อนหรือว่า ตรงบริเวณหัวเข่าตรงนี้ค่ะ ไม่ได้รู้สึกเจ็บอะไรเลยนะคะ ก็รู้สึกมีความสุขมากๆเลยค่ะ แล้วก็มีความรู้สึกว่าถ้าเกิดได้รู้จักตัวเม็ด Boca เร็วกว่านี้ค่ะ อาการก็คงจะไม่แย่ ขนาดนี้นะคะ แต่ว่าตอนนี้รู้จักแล้วก็ก็รู้สึกดีๆรู้สึกดีมากเลยค่ะ ทุกวันนี้นะคะก็ยังทานเม็ดฟู่ของ Boca อยู่นะคะ โดยทานร่วมโดยทานคู่กับตัวเม็ด Boca โกนะคะ ทานสองอันเนี่ยเพื่อเพื่อที่จะเสริมสร้างกระดูกอะค่ะให้มันแข็งแรงนะคะ แล้วก็มีความรู้สึกว่าถ้าทานสองอันเนี้ย คู่กันนะคะ มันจะได้ผลดีนะคะ อันนี้ค่ะ ตรงนี้นะคะ อาการอักเสบอะไรอย่างเงี้ยก็หายไปนะคะ เวลาไปหาคุณหมอเนี่ย คุณหมอก็รู้สึกประหลาดใจนะคะ ว่าเฮ้ยอาการของเธอแบบดีขึ้น แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะอะไรอย่างเงี้ยแบบก็รู้สึกมีความสุขมากเลยนะคะ ก็ต้องขอบคุณ Boca มากๆนะคะ ผลิตภัณฑ์ตัวนี้ดีมากๆเลยอะค่ะทำให้อาการข้อต่อตรงเนี้ย หายไปนะคะและให้รู้สึกแบบเออดีขึ้นไม่ได้รู้สึกแบบเจ็บปวดเหมือนเมื่อก่อนแล้วนะคะยาเม็ดฟู Boca เนี่ยเยี่ยมมากจริงๆเลยค่ะ ขอบคุณค่ะ